บอกเลยนะคะน้องๆใครที่เป็นสายเกาหลีชอบวงเกาหลีเนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะเขามาแจกแล้วนะคะน้องๆกับแท่งไฟที่มีหัวใจสีแดงอยู่ข้างในแบบนี้ของชิ้นนี้นะคะน้องๆแจก 30,000 ชิ้น แต่จำกัดแจกเพียงแค่วันละ 10,000 ชิ้น เท่ากับเขาแจกทั้งหมด 3 วันค่ะ ฟังพี่แป้งให้จบคลิปพี่แป้งจะอธิบายอย่างละเอียดเลย เข้าแมปตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูวิธีการเล่นง่าย ๆ กันเลยจ้า เมื่อน้องๆเข้ามาแล้วเห็นเวทีมีไฟแบบนี้วิ่งตรงไปที่เวทีได้เลย เพราะ quest ของเราเนี่ยทำแค่นี้จริงๆค่ะน้องๆคือดูดพลังจากเวทีนะคะ ให้เต็มข้างบนด้านซ้ายมือที่เป็นหลอดสีเขียวนั่นเอง ซึ่ง quest เนี่ยจะอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ แล้วให้หาแท่นชาร์จแบบนี้นะคะ ที่มันยังว่างอยู่กด E ได้เลย แล้วก็ให้เรายืนนะคะ เพื่อเอาพลังออกไปหรือดูดพลังเรามาที่แท่นชาร์จนั่นเองทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ามันจะครบ quest นะคะ จนกว่าหลอดเขียวของน้องด้านซ้ายมือเนี่ยมันจะเต็มที่เป็น quest limited UGC ถ้าน้องๆดูดครบตาม quest ของเขาแล้วเรียบร้อยเนี่ยถึงแม้จะมองไม่เห็น quest นะคะ มันก็จะขึ้นคำว่า buy item ให้น้องกดฟรีได้เลย แต่หากบางคนเข้ามาแล้วเนี่ยไม่เห็นว่าเวทีสามารถดูดได้ พี่แป้งแนะนำว่าให้มาทุก1ชั่วโมงหรือทุกครึ่งชั่วโมงนะคะ มาคอยส่องว่าเนี่ยมันมาหรือยังเพราะพี่แป้งนะคะ มาทำตอน7:30นั่นเอง เพราะก่อนหน้านี้นะคะ รอบก่อนของพี่แป้งเนี่ยมาตอน6:30นะคะ นั่นหมายความว่าจะมาทุกๆครึ่งชั่วโมงหรือ1ชั่วโมงนั่นเอง ลองมาดูนะคะ พี่แป้งก็ไม่แน่ใจ แต่ของจำกัดวันนี้ 10,000 ชิ้น พรุ่งนี้ 10,000 ชิ้น และมะรืนอีก 10,000 ชิ้นค่ะ มีทั้งหมด 3 วันรีบมาทำตั้งแต่วันนี้เลย